สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับน้าTHOENGนะครับผมวันนี้มี ของมาแกะกล่อง รีวิวให้ท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมนะก็ เป็นของ ที่ส่งมาจาก ATTACKER ครับผมนะก็ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาแกะกล่องลุ้นกันเลยครับผมพิเศษสำหรับ FC ครับผมนะ เป็นสินค้า พิเศษนะครับรุ่นใหม่นะครับสำหรับ FC เท่านั้นนะครับ ใน ราคาที่พิเศษพิเศษ จำนวนจำกัดครับผมเป็นรอกรุ่นใหม่หรือเปล่านะ นี่เป็นของรุ่นใหม่ครับผม รุ่นใหม่ครับผมนี่ฮะอืม พิเศษเลยนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะมีสาย พี อี นะครับผมนะที่น้าTHOENGใช้นะครับ นะ ใช้งัดชะโดใช้ตีปลาช่อนนะครับผมนะ นี่ครับ นี่ เยอะแยะเลยครับผมนะ แล้วก็โอ้โหนี่อีก จัดมาครบเซตนะครับ นะ ก็ เป็นสาย พี อี ถักแปดนะครับนะมีหลากหลาย ขนาดนะครับผมนะก็ ของ ATTACKER นะครับนะTHOENGใช้ดีมากนะครับผมนะ โอ้โหสุดยอดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายรุ่นใหม่ของ ATTACKER เหมือนกันนะครับผมก็เป็นถักแปดนะครับผมมากับอ่า มา ในรูปแบบสีฟ้านะครับผมสีเขียวก็มีนะครับผมนะ นี่ฮะ โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้ง พี อี สอง พี อี หนึ่ง นะครับ กับ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับผมนะ ที่น้าเทิงเล่นนะครับผมนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นรอกตกปลาครับผม นะโอ้ อ่ะ เดี๋ยว ขอวางก่อน นี่ครับ มีทั้งหมด อ่า กี่อันเนี่ย เจ็ด ชุดครับผมนะ เจ็ดชุดครับผมก็จะเป็นเนี่ยฮะ รอกครับผมรอกที่เคยรีวิว ไปก่อนหน้านั้นนะครับ สัก สองสาม คลิปได้นะครับผมเอา ไปงัดโชว์แล้วนะครับผมทั้งปลาช่อนนะครับ ปลาชะโดก็โดนนะครับผมตั้งใจให้ผิดคิวก็ อัดมาแล้วอัดมาแล้วนะครับผมนะกับรอกแล้วก็สาย พี อี หนึ่งนะครับผม
โอ้ยโดน ท่านผู้ชมโดนครับผม ปลาอะไร โอ้โห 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 สุดยอด โอ้โห โอ้โหวิ่งครับ เออ สุดยอด ตัวนี้ น่าจะมีไซส์โอ้โห
เอาอยู่ครับผมนะสุดยอดนะชะโดไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับได้นะครับกับคันเล็กๆนะครับผมกับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ สาย พี อี ของเขาดีมากนะครับผมเหนียวนะครับตีลื่นครับผมนะ นะเทิงใช้ตลอดเลยนะครับผมไม่พลาดเลยนะ ก็เอามาใช้ด้วยนะครับผมนะสั่งมาใช้ด้วยแล้วก็ มีนะนะถามกันก็มานะครับผมเพื่อนๆนักตกปลาถามกันเข้ามาว่ารอกตัวนี้นะมันมีจำหน่ายที่ไหนนะวันนี้นะเทิง ก็ ขอให้ทางบริษัท นะ ขอให้ทาง ATTACKER เขาส่งมาให้นะครับผมนะก็จะเอามา ให้ท่านผู้ชมนะครับ FC นะครับในราคาพิเศษเลยนะครับผมนะก็ ครับ มีทั้งเบอร์ เอ่อ เบอร์พันนะครับผม เบอร์พันนะครับแล้วก็เบอร์ เอ้ยเบอร์พันห้าแล้วก็เบอร์สองพันห้านะครับผมนะใช่หรือเปล่า อ่าอันนี้เบอร์พันห้าครับผม อันนี้เบอร์สองพันนะครับแกะดูเลยไหมอ่าแกะดูเลยแล้วกันนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว <laughs> ขอแกะเบาๆแล้วกันนะเดี๋ยวจะต้อง ส่งให้อยู่นะ นะ ส่งให้ท่านผู้ชมนะ ก็ขอแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียหายนะ โอ้ขอแกะ แกะเบอร์ เบอร์ไหนดี อันนี้เป็นเบอร์พันห้านะครับ ขอแกะนะครับ อย่าให้ฉีก อย่าให้ฉีกนะ ปั๊บ ตัวนี้เป็นเบอร์พันห้านะครับผมนะ ก็ ขนาดก็จะ เอ้ย ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พอๆกันเลยนะครับผมนะ แต่ผมสั่งผมใช้ สองพันห้าร้อย นะ ใช้ดีมากนะครับ ทั้งงาน ช่อนชะโดนะครับผม อันนี้ก็จะเอาไว้เล่นกระสูบก็ได้นะครับผมนะ ได้หมดครับผม ขนาดก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะ ทั้ง สองพัน และก็ สองพันห้าร้อย และก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่ต่างกันนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ออกแบบเขาออกแบบมาสวยงามมากนะครับผมนะ เป็น อ่า สีเมทัลลิกนะครับผม เงางามวิบวับเลยนะฮะ บางเฉียบนะครับ เบานะครับผม สะดวกสบายครับผมนะ พกพานะครับ ตีทั้งวันได้เลยนะครับผมนะ มาครับ มาพร้อมกับ spool นะครับผม spool ก็โอ้ ตื้นๆนะครับผม กิ๊กเสียงก็สวยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัว อ่า สองพันห้าร้อย ครับผม ดู สองพันห้าร้อย นะครับ spool มันจะ อ่า คนละแบบนะครับผมนะ เดี๋ยวดูนะ แตกต่างกันตรงที่ spool นะครับผม เดี๋ยวให้ดู ขอแกะดูนะ จะมีรอยแกะอันอยู่กล่องสองกล่องนะครับผมนะ <laughs> ถ้า ถ้า ถ้าใครได้ไปก็อย่าตกใจนะ มันเป็นรอยแกะสำหรับรีวิวนะครับผมนะ แกะไว้สำหรับรีวิวเท่านั้นนะครับ นี่ ไม่ได้เป็นของเก่านะ ของใหม่นะครับ โอ้ย ทำพังเลย ต้องขออภัย นี่ครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ครับ นี่ นี่ครับผม สองพันห้าร้อย กับ เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ จะแตกต่างกันตรงที่ spool แล้วก็ขนาดก็ อ่า ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็ โอเค แขน แขนเป็นแขนแบบ อ่า เกลียวนะครับผมสามารถ อ่า ปรับซ้าย ปรับ ปรับอยู่ด้านซ้าย หรือด้านทางขวาได้เลยนะครับผมนะ ตัวนี้ อื้อหือ เกียร์นะครับผมอัตราทดของเขานะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับผมนะนี่ฮะ สุดยอด ลูกปืนห้าตลับนะครับนะ นะแรงดึงของเบรกนะครับผมอยู่ที่หกกิโลนะครับผม นะ น้ำหนักอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้ากรัมเองนะครับนะ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับผมแต่ถ้าเป็น อ่าน้ำหนักเท่ากันครับผมนะน้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ โอเคตัว หนึ่งพันห้าร้อย กับอ่าตัว สองพันห้าร้อย นะครับก็ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะสนใจก็ ทักมาได้เลยกับในราคาพิเศษนะครับผมนะก็ เดี๋ยวนะเทิงแบบว่าจัดเซตเลยดีกว่านะครับผม ทั้งรอกแล้วก็สาย พี อี นะครับผมนะสาย พี อี ตัวนี้ก็ อ่า ราคาก็นู่นเลยนะครับผมนะสองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นี่ ชุดนี้ครับผม ในราคา อุ้ยยังเหลืออยู่เลย ถ้าใครอยากได้ พี อี เพิ่มก็บอกได้นะราคาพิเศษเหมือนกันนะครับผมนะจัดชุดแบบนี้ครับผม เซตแบบนี้ครับ ในราคาไม่ถึงพันครับผมนะ ราคาไม่ถึงพันนะครับเอาเท่าไหร่เดีย อืม เออ เก้าร้อยถ้วนแล้วกันนะครับผมนะได้ไหมนะนะอยากให้ FC ได้ใช้ของดีๆสวยๆนะครับผมนะ แบบ นี้บ้างนะครับผม ราคาประหยัดประหยัดนะครับแต่ถ้าไปซื้อโดยตรงนะครับผมอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับจำนวนจำกัดครับผมนะมีทั้งหมดแค่เจ็ดชุดเท่านั้นนะครับผมนะโอ้โหเจ็ดชุดครับเนี่ย นะ สนใจทักมาได้นะครับผมจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ นะผมก็จะลงตุ้มเดียวเลยทั้ง Facebook ทั้ง Facebook นะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับผมนะ มีแค่เจ็ดชุดนะครับผมแล้วก็ยังมีสายเหลืออีกนะครับถ้าสนใจก็จะเพิ่มก็ได้นะครับในราคาพิเศษเหมือนกันนะครับนะเซตนี้ เอาไปเลย เก้าร้อยบาทถ้วนนะครับผมนะ เก้าร้อยบาทถ้วน ขอย้ำเก้าร้อยบาทถ้วน ในราคาจำกัดครับผมเฮ้ยในจำนวนในจำนวนเอ่อ จำกัดครับผมมีแค่เจ็ดชุดนะครับผมโอเคครับผม ทักเข้ามาได้เจอกันใหม่คลิปตกปลาครับคลิปนี้ สวัสดีครับ